กลับสู่ช่วงที่ 2 ของรายการดีไซน์กู้ชาติกันแล้วนะคะ อย่างที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่ที่เราบอกว่า
ครับ
วันนี้เนี่ยเราจะพูดกันถึงเรื่องของการเอาความที่ดูจะธรรมดา แล้วเอามาใส่ดีไซน์ใส่คุณค่าให้กับมันทำให้สิ่งของเหล่านั้นเพิ่มคุณค่าและเพิ่มความไม่ธรรมดา
อือหือ อือหือ โอ้โหฟังฟังแล้วค่อนข้างงงเลยนะผมว่าเป็นชื่อตอนที่โปรดิวเซอร์เราคิดมาได้อย่างครีเอทีฟมาก
ค่ะ
ความธรรมดาบวกความธรรมดาเป็นความธรรมดาที่ไม่ธรรมดา <laughs> เห็นไหมแค่นี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วคุณผู้ชม
จริงจากธรรมดาบวกธรรมดา
<laughs> อ่า อ่า
กลายเป็นความธรรมดา
ที่ไม่ธรรมดา
อ๋อที่ไม่ธรรมดานึกว่าจบละ
<laughs>
ไม่มีอะไรดีขึ้น
โอ้โห มาแบบนี้ก็เล่นเล่นเราเอาเราอึ้งไปพักใหญ่ นะฮะ
ดังนั้นแต่ว่าถึงอึ้งยังไงนะคะก็มีเรื่องของตัวอย่างแล้วเอามาให้เราดูว่าเราสามารถเอาไปต่อยอดความไม่ธรรมดาได้ไหม
ใช่ใช่ ได้ยังไง ซึ่งจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นนะการต่อยอดนะคุณผู้ชมผมก็อยากจะบอกเลยว่าจริงๆเราเอาตัวอย่างมาดูเยอะๆเนี่ยเพื่อเอาไว้เป็นแนวทางนะไม่ได้ให้เอาไปแบบไปเลียนแบบไปลอกเลียนไปลอกเลยอะไรเงี้ยโอ้โหตรงนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ขายก็ขายได้ราคาไม่เท่าเขาหรอก
ค่ะ ใช่ ค่ะ จริงๆเป็นเรื่องที่เราย้ำกันเสมอว่า
ครับ
ได้ตัวอย่างมาปุ๊บเราลอกเลย
โอเค
<laughs> แต่จริงๆไม่แต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ทำแต่เราพูดเฉยๆเราไม่ได้ท
<laughs> ไม่เอาอ๋ออ๋อ อ๋อ เอ้าไม่ตกลงพี่ฟ้าไม่ได้ทำเหรอ
ำ <laughs> ไม่ทำไม่ทำ
อ้าวตายแล้วนี่ผมทำคนเดียวเหรอเนี่ย
<laughs> อ้าว
อ้าว
เหมือนกันเลย
แหมไม่ใช่ก็คือเราเอามาให้เป็นแรงบันดาลใจ
ค่ะ
นะอยากให้คุณผู้ชมให้ดูว่าอุ๊ยเนี่ยมีคนคิดอย่างนี้ด้วยมีคนคิดอย่างนั้นด้วยแล้วเราจะได้เอามาปรับใช้กับผลิตภัณฑ์เรา
อาจารย์คะฝ้ายว่า
ครับ
มันมีอันนึงอาจารย์เคยสอนฝ้ายว่าจริงๆแล้วการที่เราไปหารีเสิร์ชหาตัวอย่างมา
อือหือ
ไม่จำเป็นว่าเราจะใช้ในงานนี้นะแต่เป็นเหมือนการสั่งสมให้เราเก็บไว้ใช้และครั้งต่อไปที่งานอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่เราหามาแต่ว่าเราไปได้ไอเดียอะไรสักอย่างอะมาหยิบแล้วสามารถเอาไปใช้ได้มันก็เป็นเหมือนคลังความรู้เหมือนอย่างห้องสมุดที่เราอยู่ข้างหลัง
อืมอืม อืม ใช่ใช่ นี่ไงนี่ข้างหลังข้างหลัง
นี่ไงสุดยอด
ผมจะบอกว่าหนังสือในนี้ทั้งหมดเนี่ยผมเนี่ย อ่านมาแล้วสิต้อง
ผมอะไรคะอ่านมาหมดแล้ว
<laughs> ยังไม่ได้อ่านเลย
เอาใหม่ได้ไหม
<laughs> ถึกโป๊ะ
เอาใหม่เนาะ
เนี่ยผมจะบอกว่าหนังสือทั้งหมดที่พี่ฝ้ายเห็นทั้งหมดเนี่ยนะผมเนี่ย
อ่านมาหมดแล้วเหรอคะอาจารย์
ยังไม่ได้อ่านสักเล่มเลยฮะ
เหมือนกันเลย
นี่เป็นคลังความรู้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วนี่ผมมองว่าเรื่องนี้พี่ฝ้ายพูดได้ดีมากคือองค์ความรู้ในแต่ละคนเนี่ยมีเป็นเรื่องสำคัญมากๆมันบางทีเราหยิบใช้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะฮะเพราะว่าบางอย่างที่รู้ไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ตอนนี้หรอก
ค่ะ
แต่ถึงเวลาที่เราแก้ปัญหาบางอย่างไม่ออกเนี่ยมาแล้ว ไอ้ความรู้เรามันจะเริ่มเอาเข้ามาใช้แล้ว นะนี้
ดังนั้นก็มีไว้ซะความรู้
เรา นั่นเหมือนไปศึกษาซะ เหมือนกันเรื่องนี้พี่ฝ้าย ตัวอย่างหนึ่งที่เอามาดูกันเนี่ยเรื่องนี้ เราเพิ่งผ่านพ้นปีใหม่กันมาหยกๆนะฮะ
และประสบการณ์จากงานปีใหม่ที่ผ่านมานอกจากคุกกี้อาร์เซนอล
นั่นไง ได้เหมือนกันเลย นะครับ
คือเหมือนเป็นความโชคร้ายที่สุด
นี่ผมมีตัวอย่างของขวัญปีใหม่ที่ครีเอทีฟมากๆหนึ่งชิ้นเอามาให้
ค่ะ ทันไหมอาจารย์
ดูกัน หมายถึง
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นแบบนี้แล้วมันจะทันไหมคะเพราะว่ามันเลยมาแล้ว
ทัน โอ้โหนี่เพิ่งผ่านปีใหม่มาไม่กี่วัน
อืม
ทัน อ๋อหมายถึงว่าไปซื้อมาให้ทันไหมไม่ใช่ไม่ใช่ทันปีหน้า
ใช่
คือผมว่าอันนี้เป็นไอเดียของขวัญปีใหม่ที่ดีนะครับ
อืม
ก็คือมันจะทำให้ คุณผู้ชมเนี่ยน่าจะเอาไปต่อยอด
ค่ะ
อะไรบางอย่างได้
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าของขวัญปีใหม่นี้มันคือของขวัญที่เป็นปฏิทินฉีกแบบจีน
คือ basic ทั่วไปทุกที่แจกปฏิทินไม่ว่าจะลีโอไม่ว่าจะใช่ปะ
ปฏิทิน นั่นไงพี่ฝ้ายเคยเห็นปฏิทินจีนไหมฮะ
เห็นค่ะ
ฮะเห็นที่ไหนฮะ ลักษณะเป็นยังไงปฏิทินจีนฮะ
คือก็จะเป็นภาษาจีน
<laughs> นะ
ไม่ใช่
ถูก
อ้าวมันจะมีแบบ
ลักษณะมันเป็นยังไงปฏิทินจีน
ที่หนาๆแล้วก็ฉีกฉีกอ่า
ใช่นาๆแล้วก็ฉีกใช่ไหมฮะแต่ว่าทำมาจากชา
นึกออก
ทำมาจากชาที่เราชงกันเนี่ย
อื ม คือทำคือ ยังไง
น่งงงงง เดี๋ยวเราลองไปดูนะผมมีคลิปมาให้ดูเดี๋ยวพี่ฝ้าย
โอเคค่ะโอเค
ลองดูนะคือปฏิทินเนี้ยนะ
นี่เหรอคะ
ใช่เนี่ย เป็นมันชื่อว่า The Tea Calendar นะครับ
อ่า
มันคือชาผงที่ผ่านกรรมวิธีอัดแน่นเป็นแผ่น
แผ่นจนกลายเป็นกระดาษเหรอะคะอาจารย์
อัดเป็นแผ่นใช่คล้ายๆกระดาษ
โอ้เจ๋ง
โอ้อัดเป็นแผ่นไว้นะครับแล้วก็รวมไว้ในเอามาเรียงกันแต่ละอันจะพิมพ์วัน
มันก็จะหนาดิคะ
และเดือนเอาไว้นี่เห็นป่ะมันจะมาเป็นกล่องเลย
แสดงว่าเขาต้องมีผลประโยชน์อะไรกับชาแน่นอน
ใช่ใช่ก็คือเนี่ยเป็นการที่จะใช้ชาคุณภาพของ Hassel and Leon
คือมันเป็นชาของบริษัทเขา
ใช่เป็นบริษัทชาเก่าแก่ของเยอรมัน
เฮ้ยเจ๋ง
เนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่134ปีแล้วอ่ะ
เฮ้ยวันนี้เจ๋งยังไงรู้ไหมคะอาจารย์แบบตรงที่ว่าเราไม่เพียงแค่ให้ของที่เขาอาจจะได้ใช้ในปีใหม่แล้วยังได้เราได้ผลิตภัณฑ์ที่เรามีเนี่ยเอาออกสู่ท้องตลาดได้ด้วย
อ่า อือหือ อืม เนาะแล้วผมว่าดูแล้วมันน่าให้เป็นของขวัญปีใหม่อ่ะมันเป็นการที่ เอาของที่มีอยู่เอามาใช้ต่อยอดเนาะใส่ไอเดียลงไปแล้วก็เอาไปให้เป็นของขวัญใครได้ก็รับไปก็ประทับใจเนี่ยเห็นไหมฉี
แล้วมันมีหลายสีด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
กมาแล้วก็ชงเลย เราก็จะลบไปหนึ่งวัน
คือ เอ้ย
นี่เท่เปล่า
เท่อะอยากได้
<laughs> ซึ่งเขาบอกว่าในแต่ละวันในแต่ละแผ่นของใบชาที่ฉีกเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นแต่ละรสชาติด้วยนะฮะ
อืม
เพราะถูกคิดค้นเป็นแต่ละรสชาติด้วย
ว่าวันจันทร์อาจจะเหมาะกับชาแบบกลิ่นนู้นกลิ่นนี้
อ่ายังไงกลิ่นอย่างนี้
วันศุกร์ให้กระปรี้กระเปร่าเออ
ฤดูไหนเป็นยังไง อะไรเงี้ยน่าจะเอาไอ้พวกนี้มาปั๊มแล้วก็เอาให้เป็นของขวัญปีใหม่
คือฟ้าว่าสิ่งที่กล้าก็คือว่าบริษัทชาเนี่ย พูดถูกป่ะคะเมื่อกี้
ใช่ใช่
บริษัทชา
บริษัทฉัดเนี่ยใช่ฮะ
เออบริษัทชา เขากล้าที่จะเอาผลิตภัณฑ์มาแบบแจก แล้วสองคือคนที่คิดอ่ะไอคนที่แบบคิดแคมเปญนี้ขึ้นมาแล้วเขาก็ยอมกล้าที่จะให้เงินแบบลงทุนไปกับของขวัญอ่ะ
ถูก อือฮึ ชื่อคุณ ชื่อบริษัทโคเล่ลอบเบ้
อันนี้คือบริษัทที่ทำการคิดการตลาดนี้ขึ้นมา
คิดการตลาดนี้ขึ้นมาเป็นเอเจนซี่โฆษณาเนี่ย
สุดยอดมาก
ซึ่งจริงๆแล้วเขามีแนวคิดว่าทุกครั้งที่หยิบแผ่นชาเนี่ยขึ้นมารับประทานเนี่ย
ค่ะ
มันก็ผู้ดื่มก็ได้นับวันดีๆไปพร้อมกับการดื่มชา
ก็เหมือนกินก่อนนอนแล้วก็ว่าอ้าววันนี้หมดละเด็ดแบบใบไม้ของวันที่14
ใช่ อ่า อันนี้อากาศดีจัง วันที่สองแล้วเหรอเนี่ยปึ้ม ชีวิตเราก็เหมือนใบชาที่ถูกชงกินแบบเอา
เออดราม่านั่งเครียด
<laughs> นั่งเครียด
ชีวิตเราหมดไปแล้วหนึ่งวันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แย่ แต่นะครับตรงนี้ผมว่าเราต่อยอดต่อจากนี้ได้เยอะนะพี่ฝ้ายนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆล่ะที่คิดว่าเฮ้ยเราก็ยังไงเราก็ต้องให้ของขวัญปีใหม่ของแต่ละคนอยู่แล้วเราอยากจะสร้างความจดจำ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในสินค้าเราซึ่งผมว่าตัวใบชาเนี่ยบริษัทเฮลเซนเนี่ยลีออนเนี่ย
อืม
ผมว่าเขาได้ความจดจำในสินค้านะ
เผลอๆทำให้ได้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ากับของแจกครั้งนี้มาก
ใช่ไหม ผมว่าแบบนี้คนที่ได้รับไปชิมเสร็จปุ๊บครบ365วันนี่คือโฆษณาทุกวันนะ
ใช
ทั้ง365วันนี้โฆษณาทุกวันเลยนะแล้วมาถึงในปีถัดไปไม่ได้รับแล้วเขาก็บอกว่าขอซื้อชาเดือนตุลาหน่อย
่ เออเป็นการโฆษณา
ชาเดือนกรกฎาเนี่ยรสชาติชอบมากเลย
และอันนี้มันเหมือนเป็นบังคับให้คนติดชานะ
นั่นไง
กินกัน6 เดือนแล้วแบบเริ่มเดือนที่7เริ่มมือสั่น
เริ่มช้า
เริ่มอยาก เริ่มอยากกิน
ก็ต้องไปเลิกทั้งกระบอกนะคุณผู้ชม
เอองั้นดังนั้นถ้าเกิดว่าสมมุติว่าฝ้ายมีแบบกิจการอะไรแล้วอยากให้ของขวัญเหมือนเป็นการขอบคุณแต่ว่าก็อยากจะโปรโมทสินค้าของเราไปในตัว
นะผมว่าก็อาจจะใช้วิธีอย่างเงี้ย
ใช้วิธีอย่างนี้เลยเหรอคะอาจารย์
ผมบอกแล้วว่าเราอย่าไปลอก
เออแต่เราก็ใช้อย่างเงี้ย
เราใช้วิธีอย่างนี้
อย่างเงี้ยง่าย
ไอ้แม่เดี๋ยวผมไม่ลอกคุณผู้ชมผมไม่ลอกผมจะคิดขึ้นมาใหม่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมหรือพี่ป้ามีผลิตภัณฑ์
ค่ะ
สักชิ้นหนึ่งผมคิดใหม่เลยนะ
ค่ะ
ก็เอาชิ้นนั้นน่ะมาบด
อืม
อัดให้เป็นแผ่นเล็กๆนะ แล้วปั๊มวันที่ลงไปให้ครบ365นะ
เอาถ้าเราไม่มีที่ปั๊มเราก็อาจจะใช้นี่ตาปั๊มใช้หมึ
ตาปั๊ม
กลงไปเลย
นี่ผมไม่ได้ลอกเลยนะผมคิดสดๆตรงนี้แล้วนะปั๊มมันให้ครบ365วัน มีวันแล้วก็เดือนนะ
ไม่ลอกเลยนะคะ
แล้ว มาแล้วก็ฉีกใส่น้ำกินได้ ผมไม่ได้ลอกชานะ
อาจารย์เปลี่ยนนิดนึงไหมคะว่าไม่ใส่น้ำก็ได้
เอาเลย
อาจจะเปลี่ยนเป็นคุกกี้ตามวัน หรือไม่ก็
อาร์เซนอลที่พี่ฝ้ายบอกไงคุกกี้อาร์เซนอลคือถ้าผู้ไหนทำเบเกอรี่ใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ
ก็อาจจะใช้เป็นเบเกอรี่ที่ ประทับเป็นวันพิเศษ
อืม ฝ้ายว่าหรือไม่เราอาจจะไม่ต้องแจกปฏิทินแต่แจกเป็นว่าลูกค้าคนไหนวันเกิดไหนแล้วเราก็ทำเป็นของเฉพาะเป็นวันนะวันเกิดแน่แล้วก็ลอกมานี่แหละก็ไม่มีอะไรแปลกเลย
อ่า ไม่ผมมองว่าเนี่ยจากผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองมีอยู่เนี่ย
ค่ะ
ใส่ไอเดียใส่ความคิดเข้าไปมันต่อยอดได้ มันสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าสามารถจะเป็นตัวโฆษณาในตัวเองสามารถจะทำให้คนจดจำ
อืม
เช่นถ้าผมไปอัมพวาวันนี้ผมอาจจะได้ผลิตภัณฑ์อะไรจากอัมพวามาโดยระบุณ
ค่ะ
moment นั้นน่ะ
บอมอัมพวาอย่างเงี้ยเหรอก็
ใช่ใช่อย่างเช่นสมมติผมไปอัมพวามีขนมอะไรฮะ
เพื่อน มี กุ้งย่าง
อ่ะมีกุ้งย่าง เออ มีน้ำตาลสดอ่ะมีน้ำตาลสดมีกระบอกที่แบบโอ้โห จานเป็นจารึกชื่อเป็นเราว่า
อ่า
มานะ moment นั้นมีเนี่ยมานี่กับใครอะไรไงเออมาเก็บไว้แล้วก็วางไว้
ค่ะ ถ้าเราแอบไปอะคะซวยเลย
ทิ้ง
แกล้งซื้อ
<laughs> เอ้าว่าหล่นน้ำไปแล้วอะไรเงี้ยเออคือผมว่าเอามาต่อยอดคือเพราะอันเนี้ยทำให้คนระลึกถึงตลอดเวลา
<laughs> ค่ะ
เก็บเป็น memory ไว้
อืม
นะเพราะว่าถ้าอย่างนี้เนี่ย ผมเชื่อว่า ใบชาทางเหนือเราก็เยอะ
อืมใช่
น่าจะลองมาทำอะไรกันบ้าง
งั้นถ้าอะแดปอย่างที่อาจารย์ว่าเอาใบชาจากบ้านเรานี่เราก็ชาไม่เลิกกันนะ <laughs> ไม่หนีเขาเลย
ผมว่าเราควรกินวิตามินบีกันบ้างนะ
งั้นอย่างนั้นดีไหมคะอาจารย์
ชากันแล้วเกิน
ถ้าอาจารย์บอกว่าภาคเหนือเราอาจจะแถมด้วยแบบผ้าสิ้นเหนือแต่ว่าเวลาซักเราได้น้ำชามาชง
ครับ แหม่มันจะดูแบบ <laughs> นะไอเดียที่ฝ้ายช่างโอ้เดี๋ยวเราลองไปดูช่วงหน้ากันต่อดีกว่าครับว่ามันจะมีอะไรมาก่อนที่ผมจะต้องกินน้ำพระสิ้นฮะผม พบกับช่วงหน้าครับ